บัดนี้วันที่27มิถุนายนพุทธศักราช2568เป็นวันที่58ที่ข้าพเจ้าในธนพัทรบริทธิ์ทางกูลขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารย์บูชาแดกูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจรงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่ออัขรพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน 1. บทกาบพ,พันตนตตยอรหังสัมมาสัมพุทโธพระกวาพุทธังพระกบนตังอภิวาเทมิสวาก้าโตพระวตาธรรมโมธรรมนมะสาามิ สุปฏิปันโนภะวัตโตทราบว่าสังโฆสร้างฆังนมามิสองบทภูชาพระไยรีพินาศอารหังสัมมาสัมพุทโธสุจีรังปะนิเนปุโตหูเนหิธารมาโนธานิปร r a m ิหิจาทิสติยาวะชีวังอหังพุทธังธรรมังสร้างฆังสรณงคตโตโภเชมิรัตนาตยังธรรมังกามิโสตินา สามบทสวดชุมนุงเทวดาสมันตาจักวาเรโสอัตตราคัชันตุเทวตาสะธรรมมังมุนิราชัสสะสนันตุสัพโมคทังสักเคกาเมจรุเปกิริสิคารตะเตจันตาริเขวิมาเนทีเบระเทจักาเมตรรวนาคาหเนเคหวัตุมิเคเตปุมมาเจยันตุเทวาชราธราวิสเมยคขาคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนีวราวจารังสาธโวเมสุนันโตธรรมะสวนรคารอัยัมพัฒนตาธรรมะสวนรคารอัยัมพัฒนตาธรรมะสวนรคารอัยัมพัฒนตาสี่บทสวดปุปภะภาคานมการนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัะห้าบทสวดไตรสรณคมนาปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปีพุท,ทพธังสรนังคัจฉามีตาติยมปีธรรมังสรนังคัจฉามีตาติายมปีสังฆังสรนังคัจฉามีหกบทสวสดสัจจริยาคาถา นาติเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัะจวัชเชนะโสติเมหตุสัพพะทานาติเมสรณังอัญญังธรรมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัะจวัชเชนะโสติเมหตุสัพพะทานาติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัะจวัชเชนะโสติเมหตุสัพพะทาเจ็ดบทสวดติระตนะ ปนามัคคาถาพุทธังนเมรัตนาภูตัาสัสสระติตังธรรมังนเมรัตนาภูตตวิสุทธิสารังสังขังนเมรัตนาภูตตาสเสระติเตเอตังนเมติรัตนังรัตนาตยะหังสัมมาสัมโมสริตาวัตถุพิเสสะภูตังอัญโยยานยุตตกพุนายกภาพัพพะปะปตังอสุมิเตยมิปิยะ ตเทวะยะธาติทันเทเอกังวินาติตาเรสัมมาสัมภะเวนะโลเกกัดธาติจจะจีเรนจับปะตุภูตังคัมภีระยานวิเศยังอติทุทาสัทธังมินโยหิปันธิตาชาเนหิวิชัญญาลูปังโรกรรมหิเกอิจิกัท่านจุปารภานียังเกสันจิสุตุวิหิตังคุณกายตายญาณเมหิเยวชาณาตายะสเวท สวิสุตัมปิสมุปสะตัมนัสสิสุทัปัสสะทัธานังปุญญาติกานาสะสมุตนาปุลมาภูมังถูกข่าปมจนาโมขาสรนังัตานังโพชาระเฮสุปรมังอภิปูชเนยังนิพานสติกริยายุปนิสัยทัทังสัมมากิเรสัมมาระโสธนัิทธิยาจาราทุหิอทากุสเรหุปัสเสวานียังภายในหิจาปิสรนังคามณียเมวาตสมาหิตังเทระธนังสรนังฆตาตัมหะ รตินที่วังคณะเนสุนามัสสมานาโพเชมัจจะปิสัตสัังโสปัสนาจิตตาตถาหนุปาริจริยาสัทารตาจาปุญเยนตตถาสุกเตนาสุขีพระเวโมติเจนตตาสัจจาสัทปิสุวัติห้ตุโยเจธาธรรมวินัยยมเหตปมมานภูตโรกุตระภิสมยโยนิยโตสุโขชังตัสโซปนิสยตตายายามปิห้องตุวัตุจเรปริจิตตสุปัสัทธาการอ 8นัมมการสิทธิขาดาโยจักุมาโมหามาราปะกัตโทสะมังวพุโธสุพโตอิโมโตมาราสปาสะวิโมจะยังตัวปะเปสิเขมังชนะตังไม่เหน่อยยังพุทธังวรังตังศิียสานามิโรกัสานาทัชวินายกันจาตันเตชะทาเตชยสิทธิโหตุสัพันตรายาจวินาสเมโต ธรรมโอทาโชยวิยตัสสะสัตถทัศเสศิโรกัสสาวิสุทธิมะคังนิยนิโกธรรมธราสะทาริสะตาวะโหสันติกโรสุจินโนธรรมวรันตังศิรสานามิโมหะปะทาดังอุปัสสันตทาหังตันเตชะสเตช์สยาสิทธิโหตุสัพพันธรายาจวินาสเมนตุสะธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปุปะกิเลสัจเจตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจจะ สวากาตธรรมังวิตังกโรติสังขังวัฏังตังศิรสามามีพุทธานุพุทธังสมาสิราติถิงตันเตชะซาเตชะยสัสติโหโตสัพันตรายาจวินาสเม,มนโต 9. ก้าบทสวดนโมการะอัตกะคาถานามาโมระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสมมะเหสีนโนนโมอุตตมะธรรมัามสะ สวากาตเสวะเตนิทานะโมมหาสังฆัสสปิวิสุทธัสสิระเทติโนนะโมโอมาตายรัตสารัตนาเตยัสสารุกนะโมโอมากาติตัสสะตัสสาวทุตยัสเปนะโมการาปะพาเวนะวิขจั้งตุปัตวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพะทานะโมการาสาเตเสนะวิทิมิโหมิเตสวา